TGH แจ้ง ตลท.เลิกกิจการอาคเนย์ประกันภัย จ่ายสินไหมโควิด 9.9 พันล้าน เลิกกิจการอาคเนย์ประกันภัย หลังกลุ่ม TCC จ่ายสินไหมทดแทนประกันภัยโควิด -19 ให้อาคเนย์ประกันภัย ไทยประกันภัยแล้วกว่า 9.9 พันล้าน วันที่ 26 มกราคม นายโชติพัฒน์ พีชานนท์ ประธานกรรมการบริหารเครือไทยโฮลดิ้ง หรือ TGH ทำหนังสือแจ้งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เกี่ยวกับมติที่ประชุมคณะกรรมการบริษัท เรื่องการเลิกประกอบธุรกิจประกันวินาศภัยของบริษัทอาคเนย์ประกันภัยจำกัดมหาชน เลิกกิจการอาคเนย์ประกันภัย หลังจากกลุ่ม TCC ของนายเจริญสิริวัฒนภักดี ได้จ่ายสินไหมทดแทนประกันโควิด -19 ให้อาคเนย์ประกันภัย ไทยประกันภัยแล้วกว่า 9,900 ล้านบาท ทำให้มีหนี้สินมากกว่าทรัพย์สินแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด